Right now, we're entering the brunt of the storm where the snow will come down at those heavy snowfall rates.
มันเลยเป็นหยดน้ำเลย เพราะว่า แต่เนื่องจากลมมันแรงมากนั่นเลยครับ ข้างบ้านผมเริ่มตักหิมะแล้วครับ ดูความหนักซะก่อน หิมะก็สูงเท่าเข่าเนอะโหนี่ขนาดในเมืองนะ แต่ยังว่าถ้าอยู่นอกเมืองก็คงใช้เครื่องตักหิมะละ นี่ครับ อึก อึก ปัญหาคือมันถนัดอยู่ด้านเดียวครับ มันก็เลยจะปวดหลังปวดขาอยู่ฝั่งเดียว นี่ สูงเชียว เรียกว่า โอเค เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวค่อยมากวาดใหม่ครับ โอ้โห นี่ เปิดประตูถ่ายตรงประตูไปล็อกต้องดันออกมา เพราะมันสูงมาก แล้วก็ ดูตรงระเบียงซะก่อน สูงเท่ากำแพง โอเค โอ้โห นี่ดูผมแต่งตัว ข้างใน1ตัวแล้วนี่เสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่เสื้อหนาวอีก2ตัวออกไปลุยต่ออีกวันหนึ่งพรุ่งนี้วันอังคารนะครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ตักดูถนนที่บ้าน โอ้นี่เลยครับ เมื่อคืนนอนน้ำหนัก 20 พาวปวดคอ หยุดเล่นเลย เล่นมาได้นั่นอยู่ แย่เลย เมื่อคืนนอนไม่ได้เลย ประตูมันต้องออกมาซื้อนมกลับบ้านครับ นี่แถวบ้านเลยครับหิมะ อันนี้ก็เยอะ อันนี้คืออีกนะ ฝังลงรถลงไปเลย นี่ก็เดินมาที่ถนน 87 นะครับ นี่ตอนนี้นะครับ